ดุดันและทรงพลังกับชุดวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้มีการเปิดตัวชุดวอลเลย์บอลนะครับ โดยแกนสปอร์ตได้เปิดตัวชุดวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ พร้อมลุยศึก VNL 2023 ที่จะมาถึงนี้นะครับ โดยแกนสปอร์ตนั้นได้ทำการเปิดตัวชุดวอลเลย์บอลหญิงไทย โดยสลับลวดลายของชุดนั้นได้แรงบันดาลใจมาจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ เช่น พายุหมุน ฟ้าร้อง สายฟ้าผ่า แผ่นดินไหว ธารลาวานะครับ โดยสำหรับชุดแข่งสาวไทยนั้นปีนี้มีอยู่ 4 สีด้วยกัน ประกอบไปด้วยสีน้ำเงิน สีแดง สีขาว แล้วก็สีดำนะครับ โดยทั้ง 4 สีนั้นเป็นตัวแทนของดินน้ำลมไฟ โดยแต่ละชุดนั้นจะมีลวดลายเอกลักษณ์ที่สวยงามในแบบของตัวเองนะครับ ให้แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยได้เลือกซื้อกันต่อไปนะครับ สำหรับผมนะครับ ผมว่าชุดแข่งของสาวไทยนั้น ผมก็ว่าสวยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะสีน้ำเงินนะครับ โดยวันนี้มีการเปิดตัวชุดแข่งวอลเลย์บอลสาวไทยนั้น ได้มีคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามแล้วก็แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ให้มีความสนใจนะครับ ไม่เป็นการที่เสียเวลาในการรับฟังนั้น เราไปฟังคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ เอาแล้วนะครับทุกท่าน เราจะมีคอมเมนต์2ชาติด้วยกัน คือคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามกับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับ เราไปเริ่มต้นคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก่อนเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย เรามาสั่งเสื้อเพิ่มกัน ฉันคิดถึงจัง แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกับทันควันเลยนะครับ คอมเมนต์ว่าชุดแข่งสีฟ้าก็สวยจริงๆนะ คอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่ารักสาวไทยตลอดไป แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนนี้ว่า มาแล้วเหรอเพื่อนเอ้ย หวังว่าปีนี้สาวไทยจะได้ไปถึงรอบรองชนะเลิศหรือว่ารอบชิงชนะเลิศนะ ความเห็นของคนต่อไปเลยนะครับ มันลุกเป็นไฟ ฉันหวังว่าครั้งนี้เราจะไปให้ถึงที่สุด คอมเมนต์แฟนๆต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าดูเหมือนดวงดาว คอมเมนต์ท่านนี้น่าจะหมายถึงวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ชุดแข่งของสาวไทยนั้นมันช่างร้อนแรงเกินไปแล้ว มันช่างร้อนแรงเกินไปแล้ว ความเห็นของคนต่อไปเลยนะครับ เป็นการออกแบบที่สวยงามมาก มาที่คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่า FIVB กำหนดให้มีชุดสีขาว ปีที่แล้วไทยกลัวสีนี้มาก ในที่สุดปีนี้ก็มีอยู่4สี มันน่ากลัวเกินไปแล้ว แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนนี้ว่า แต่ก็อาจจะจริงนะ ปีที่แล้วใส่ชุดสีขาว เหมือนเป็นลางบอกเหตุ ถ้าปีนี้ออกแบบมา4ชุด ก็เลี่ยงชุดสีขาว ความเห็นคนต่อไปเลยนะครับ ชุดแข่งสาวไทยมันดูเท่ดี ความคิดของคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าราคา 660,000 ดอลนั้นสำหรับเสื้อที่ได้รับในเวียดนามนั้นมันดีเกินไป หวังว่าเวียดนามจะขายเสื้อเหมือนไทยด้วยให้แฟนๆได้มีโอกาสอุดหนุนทีม มาที่คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับเอาจริงๆนะชุดเก่าอาจจะออกแบบได้ดีกว่า คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนามต่อไปเลยนะครับได้บอกว่ารุ่นทุกปีฉันชอบสีแดงและสีดำปีที่แล้วฉันสั่งสีดำโดยไม่ได้ตั้งใจ ดังนั้นในครั้งนี้ฉันจึงสั่งสีแดงเท่านั้นปีนี้สีดำสวยงามมากมันน่าเสียดายจัง ความเห็นคนต่อไปเลยนะครับเสื้อสวยดี คอมเมนต์แฟนๆเวียดนามของคนต่อไปเลยนะครับเห็นหลายๆคนได้บอกว่าจะสั่งซื้อเราเป็นคนไทยคงไม่ยอมน้อยหน้าแล้วล่ะ มาที่คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลต่อไปเลยนะครับหากคุณอยู่8อันดับแรกฉันจะใส่เสื้อให้ดู แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนว่าฮ่าฮ่าเสื้อสาวไทยก็สวยอยู่นะ ไปที่คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลต่อไปเลยนะครับเสื้อของสาวไทยนั้นสวยงามมาก ความเห็นคนต่อมาเลยนะครับชุดแข่งสาวไทยนั้นสวยใช่ไหม คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลต่อไปเลยนะครับเสื้อปีที่แล้วสวยดี ความเห็นคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าใช่ทีมงานยังควรลงทุนในการสร้างภาพลักษณ์ที่ดี คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับเสื้อของสาวไทยมันก็โอเคเลย คอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลต่อไปนะครับโคตรเท่เลย ความเห็นคนต่อไปเลยนะครับได้บอกว่าทีมชาติไทยมีสปอนเซอร์เสื้อที่ดีเสมอ คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับได้บอกว่า หวังว่าปีนี้ทีมชาติไทยจะป้องกันอันดับ8แรกได้สำเร็จ แล้วนี้ก็จะเป็นคอมเมนต์ส่วนสุดท้ายของแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามนะครับภาคภูมิใจแทนคนไทยจริงๆในส่วนต่อไปก็จะเป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับเราไปรับฟังได้เลยครับคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ท่านแรกนะครับคอมเมนต์ท่านแรกเลยในขณะที่เสื้อแข่งขันของฟิลิปปินส์นั้นเรียบง่ายมากธรรมดาสุดๆไม่มีดีไซเนอร์เลย คอมเมนต์ของคนถัดไปนะครับดีจังคุณสามารถเห็นการสนับสนุนของผู้สนับสนุนได้จริงๆคอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ต่อไปนะครับไอดอลของฉันเลย ความเห็นของคนต่อมาเลยนะครับได้บอกว่าเข้มแข็งมาก คอมเมนต์ของคนถัดไปเลยนะครับสิ่งเหล่านี้คือปรากฏการณ์ที่พิสูจน์ว่าไม่เหมือนกับปรากฏการณ์อื่นๆคอมเมนต์แฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์ของคนต่อไปเลยนะครับได้บอกว่าพวกเขาพร้อมแล้วในตอนนี้ เอาแล้วนะครับท่านผู้ชม แล้วนี่ก็เป็นคอมเมนต์สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ของแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับ ชุดออกแบบของพวกเขานั้นน่ารักมาก จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ แล้วนี้ก็เป็นมุมมองที่ความเห็นบางส่วนของแฟนๆวอลเลย์บอลเวียดนาม และแฟนๆวอลเลย์บอลฟิลิปปินส์นะครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใด ผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้ว มีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment แล้วสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน